รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็ขอบคุณที่ยังรักกัน ขอบคุณที่ยังรักกันไปทุกวัน วันดีๆเกิดกับฉัน เพราะทุกวันฉันมีเธอ เธอทำให้สุขใจ แค่ทำให้เธอสนุกก็มีความสุข ใจอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางที่ไป รอยยิ้มเธอช่างมีความหมาย ก็เพราะว่าฉันยังมีเธอ จะขอมารักให้กับเธอ เพราะฉันไม่รู้ว่าจะมีใครที่จะจริงใจเท่ากับเธอ ก็เพราะว่าฉันยังมีเธอ จะขอมารักให้กับเธอ เพราะฉันไม่รู้ว่าจะมีใครที่จะจริงใจเท่ากับเธอ ก็เพราะว่าฉันยังมีเธอ จะขอมารักให้กับเธอ เพราะฉันไม่รู้ว่าจะมีใครที่จะจริงใจเท่ากับเธอ ก็เพราะว่าฉันยังมีเธอ จะขอมารักให้กับเธอ เพราะฉันไม่รู้ว่าจะมีใครที่จะรักฉันได้เท่านี้
คุณสองคนเป็นแฟนกันได้ไงวะ ดูไม่เห็นจะรักกันเลย
ว้ายคุณรันเป็นไรคะ
เมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ ถอดเองก็ได้ครับ
ให้เปิดไง
โทรมาผีผีกันแล้วเนาะ ข้าจาพี่ข้าจาจ้างงานแต่งงานง่ายๆก็ได้เนาะ
แต่งงานอะไรเล่า
ฉันไม่ถ่ายคุณละ คุณแค่เล่นให้ฉันฟังเฉยๆนะ
คุณน่ะต้องเป็นคนขับรถไปรับไปส่งผมที่ทำงาน ดูแลงานเอกสารแทนเลขาผม แล้วก็คอยดูแลทำในสิ่งที่ผมยังทำไม่ได้
สนับสนุนโดย ยาสีฟันไฮเฮิร์บ Day and Night Care ช่วยลดกลิ่นปากด้วยสมุนไพรธรรมชาติ ทิฟฟี่ บรรเทาหวัดปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
เสร็จแล้วใช่ไหม ฉันไปแล้วนะ
ยัง ทีนี้ก็ ถอดกางเกง
ฮะ คุณจะทำอะไรฉัน
ถอดกางเกงผม
เฮ้ยมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยคุณ คุณจะบ้าเหรอ
อ้าว แล้ว ผมจะถอดเองได้ยังไงอะ
นี่คุณเพี้ยนไปแล้วปะเนี่ย
ถอดกางเกง
เอาจริงเหรอ
จริง ไม่งั้นถอดไงอะอ่ะเร็วเร็วเร็ว อ่านี่อ่ะถอดท้ายก่อนก็ได้เป็นการซ้อม อืม ง่ายๆก่อน เอาเร็วสิ อืม โอเค <laughs> ทีนี้ก็กางเกง เอ้าคุณ ไม่มองแล้วทำถูกได้ยังไงเล่า
ฉันทำได้แล้วกันนะ
เอ้า นี่ กระดุมอยู่นี่
ได้ไหมถูกถูกถูกไหมถูกถูกถูกใช่ไหม
ยัง
นี่ไงใช่แป๊บนึงเฮ้ยทำไมไม่ออกเดี๋ยวเฮ้ย คุณ ช่วยด้วยดีทำไงไม่ได้หรอ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว พอหรือยังเสร็จแล้ว
ยัง
อะไรอีก
อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวรอแต่งตัวให้ด้วย
ฉันยังต้องแต่งตัวให้คุณอีกเหรอ
อ้าวก็คุณเป็นคนทำผมพิการแบบนี้เองนะ รับผิดชอบหน่อย อย่าเพิ่งไปนะ
กางเกงก็มาเหรอคุณ คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ฮ่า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  ฮู้
ช้ากะเพื่อเพื่อ ขอลาไปกูเท่ ช้าอยากไปตาหาแม่ขอช้า ขอโทษที่พวกเราไม่ได้บอกพี่เสมอกับพี่อีก่อ เพราะพวกเรารู้สึกผิด พวกเราไปละงือขอพวกนาทูมา เพราะอยากตาหาแม่ ว่าว่าพี่ๆโคมาโกะพวกลานะ กะลา
ไปกรุงเทพกันเองเนี่ยนะ
มีอะไรเหรอคุณ เฮ้ย กรุงเทพมันไม่ใช่ที่เล็กๆนะคุณ งั้นเดี๋ยวฉันจะไปตามหาเด็กๆที่กรุงเทพเอง แล้ว คุณจะไปกับฉันไหม
แต่ว่า รันบอกว่ารันจะมา
ไม่เป็นไร ฉันไปคนเดียวก็ได้
อยู่บ้านคนหรือบ้านผีสิงวะเนี่ย
คุณรันคะ คุณกิตให้ไปหาที่ห้องเดี๋ยวนี้ค่ะ
ค่ะ มาแล้วค่ะ จริงๆแขนขวาคุณอ่ะ เจ็บแขนไม่ใช่เจ็บมือไม่ใช่หรอ ป่านี้น่าจะแปรงฟันเองได้แล้วนะ
อืมทำทำไปเถอะหน้าห้ามบ่น
เออคุณ ฟันปลอมนี่มันแปรงยากเหมือนกันเนาะ
ของกรุง
อย่าพูดเดี๋ยวกระเด็น โอ้โหยังสะอาดอ่ะ นี่ คุณแปรงนี่มันคมเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวฉันยืมไปขัดห้องน้ำหน่อยนะ
อืม อืม
อืม ไป เดี๋ยวสาย
เฮ้ย คุณ คุณจะไปทำงานกับ ผมนี่ไปชุดนี้เหรอ
อืม ทำไมอ่ะ ฉันตั้งใจแต่งนะเนี่ย
ผมให้คุณไปเป็นเลขาผมนะ ไม่ได้ไปเดินซื้อผักในตลาด แล้วชุดที่ผมซื้อให้ล่ะ ไปเปลี่ยนใส่ชุดนั้นเลย
คุณ ฉันว่าคุณดูแลแค่ชุดตัวเองดีกว่านะ เพราะว่าฉันชอบที่ฉันเป็นของฉันแบบนี้ ยังไงฉันก็ไม่เปลี่ยนแน่นอน
เออ แต่งตัวเป็นผู้เป็นคนกับเขาก็เป็น
รัน นี่รันสนิทกับคุณเก่งตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ช่วยหน่อย ไปกันได้แล้วที่รัก
ดูคุณกิตดิ ไปทำอะไรมาวะเนี่ย หมดลุคเท่ๆของแกหมดเลย
ก็ยังจะมาทำงานอีกนะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นแฟนเหรอ คิดว่าเป็นแฟนของคุณพิชชี่ซะอีก
นนท์ เลื่อน เลื่อนด้วย อืม
ฉันละเชื่อคุณเลยจริงๆสภาพนี้ยังจะมาทำงานอีก นี่คุณกลัวงานวิ่งหนีคุณเหรอ
ก็วันนี้จะมีคนมาดูงานที่แผนกต่างๆคุณก็ต้องไปกับผมด้วย
ไปกับคุณ คุณยังจะไปจริงๆเหรอ
ก็มันเป็นงานผม
ให้คนอื่นทำแทนบ้างก็ได้
ก็ถ้าอยากให้มันได้อย่างใจเราทุกอย่างนะมันก็ต้องทำเอง ผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
ก็ดูเป็นคุณดี
นี่ ผมทำแฟ้มเอกสารรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับโรงแรมไว้ คุณเอาไปอ่าน แล้วจำให้ได้ด้วย นี่ อยู่ในลิ้นชักเนี่ย แฟ้มที่สองนับจากข้างล่าง
นี่เหรอ
อืม อันนั้นแหละ
อันเนี้ยนะ
อืม
โอ้คุณ นี่เป็นระเบียบกว่าบ้านฉันอีกนะเนี่ย
เราก็อ่านให้จบเลย อย่ามัวแต่ คิดถึงแฟนเก่า
แฟน คุณรู้เรื่องกลอนได้ไง
ผมฉลาด
แต่เอาจริงๆ เขาก็ไม่ถึงขนาดเป็นแฟนเก่าฉันเท่าไหร่หรอก
ทำไม ยังไม่เลิกกันหรือไง
เขาขอฉันไปคบผู้หญิงคนอื่น แล้วเดี๋ยวกลับมา
นี่คุณ คุณไปเอาไอ้คนแบบนั้นมาเป็นแฟนได้ยังไง ผมมองครั้งแรกก็รู้แล้วนะว่าเป็นคนไม่น่าไว้ใจอ่ะ แล้วนี่ยังยอมกลับไปคบกันอีกอ่ะโอ้
แล้วคุณจะขึ้นทำไมหรอ
ก็คนอย่างคุณมันโง่แบบนี้ตลอดไง
คุณ ฉันไม่ได้โง่ ถ้าฉันจะยอมอ่ะ ก็เพราะฉันรัก
ไร้สาระ ไปไหนก็ไปไป
คุณคงไม่เคยรักใครแน่ๆ คนอย่างคุณ ไม่น่าจะยอมทำอะไรเพื่อใครแบบที่รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ถูก ไม่เคยทำอะไรที่มันไม่สมเหตุสมผลเลยหรือไง คนอย่างคุณนะนะฉันว่า
หยุดเลย เอาแฟ้มนี่ไปอ่านแล้วก็จำให้ได้ ก่อนที่คนจะมาดูงาน
ค่ะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันไฮเฮิร์บ Day and Night Care ช่วยลดกลิ่นปากด้วยสมุนไพรธรรมชาติ ทิฟฟี่ บรรเทาหวัดปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
เออฮัลโหลแก เดี๋ยววันนี้ฉันจะกลับกรุงเทพอะ ไฟล์บ่ายสองแกมารับฉันได้ปะ
ก็น่าจะได้นะ แต่เดี๋ยวฉันต้องหลอกไอโยจังก่อนอะ
ก็เพราะว่าฉันยังมีเธอ จะขอมารักให้กับเธอ
ทำตัวไม่เป็นต้องทำยังไง มันไม่ค่อยมั่นใจ พอได้ใกล้เธอ มีความลับเบอร์ใหญ่ จะบอกกับเธอ ว่าเพลอรักเธอหมดใจ